20 มกราคม 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ 12 นาฬิกาของวันนี้ครับ เรามาเช็คดูสภาพผลจากการที่เราพาต้นทุเรียนของเราผ่านวิกฤตในช่วงที่หนาว 7-8 วันที่ผ่านมานั้น ลักษณะนั้นทำให้ทุเรียนหลายต้นหลายที่นะครับ มีลักษณะอาการใบเหลืองและก็ใบร่วง แต่ว่าต้นที่เรากำลังให้ท่านชมอยู่ณขณะนี้ก็เป็นผลจากการที่เราดำเนินการแก้ไขเบสิกเบื้องต้นนั่นก็คือการที่มีลมหนาวพัดมาตั้งแต่วันที่ 13 14 15 16 17 นั้น เป็นช่วงที่เราเพิ่มการให้น้ำ ก็หมายความว่าเราให้น้ำทุกวันและให้ในปริมาณที่มากขึ้นกว่าเดิมที่เคยให้มา ผลปรากฏว่าณวันนี้วันที่ 20 มกราคมนั้นเมื่อเรามาเช็คดูสภาพตามใต้ทรงพุ่มแล้วอาการใบเหลืองใบร่วงนั้นหยุดไปแล้วครับ ในขณะนี้เราก็ยังคงสปริงเกอร์น้ำให้อยู่นะครับ ในขณะเดียวกันต้นนี้เขาก็กำลังมีดอกเช่นกัน ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าต้นนี้ดอกร่วงน้อยมากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ถึง 4% นะครับ ก็อาจจะเป็นว่าเรามีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่าแก้ไขในเบื้องต้นเรื่องของการให้น้ำนะครับ เราให้น้ำทุกวันเลยในช่วงนั้น 7-8 วันผ่านไปความสดชื่นเขาก็เริ่มกลับคืนมา การร่วงของใบนั้นก็ลดลงไปนะครับ นี่เป็นสิ่งที่เพื่อนๆหลายคนรู้สึกวิตกกังวลมากนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องของอาการใบเหลืองใบร่วง เราก็เลยทำการทดลองให้น้ำทุกวันนะครับ ให้เป็นสปริงเกอร์วงกว้างอย่างนี้เลยครับ นี่ลักษณะปลายกิ่งของเขามาถึงตรงนี้การให้น้ำเป็นวงกว้างเลยออกมาได้ยิ่งดีนะครับ นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ อากาศก็จะอบอุ่นขึ้น ต้นทุเรียนเขาก็จะปรับตัวได้ ข้อสำคัญก็คืออย่าให้รากฝอยที่อยู่แถวๆนี้เสียหายหรือชำรุด วิธีการไม่ให้รากฝอยชำรุดหรือเสียหายหรือแห้งก็คือการให้น้ำนั่นเอง เรื่องการให้น้ำในหน้าแล้งหน้าหนาวนี่ยังคงเป็นคำตอบที่เป็นอมตะนะครับ ว่าการขาดน้ำหรือน้ำไม่เพียงพอนั้นต้นไม้เขาจะแสดงอาการให้เราเห็น แต่ถ้าหากว่าเรารู้จักสังเกตและช่วยประคับประคองแก้ไขตามเหตุการณ์นั้น ก็สามารถที่จะพยุงอยู่ได้นะครับ จากวันที่ 22 มกราคมเป็นต้นไปเราก็คาดหวังว่าสภาพความชื้นสัมผัสทางอากาศและความหนาวเย็นนั้นน่าจะลดน้อยลงนะครับ ความชื้นสัมผัสอากาศน่าจะเพิ่มขึ้น ตัวนั้นแหละจะเป็นตัวหนึ่งที่จะมาช่วยให้อัตราการสปีดของต้นของรากของเขา เข้าสู่ภาวะปกติ เพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่มีการหลุดร่วง พอเจอลมหนาวสักหนึ่งอาทิตย์น็อกเลยครับ นี่คือวิธีการที่เราทำการทดลองนะครับ เราก็พอใจในสิ่งที่ปรากฏเห็นณขณะนี้ครับ ใบร่วงน้อยลงแล้วก็หยุดแล้ว ดอกไม่ร่วงครับ ร่วงก็แค่ไม่เกิน 4% ที่เหลือก็ยังคงพอประทังไปได้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ